การคุมอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตไม่ใช่การอดอาหารนะคะ แต่คือการทานในปริมาณที่เหมาะสมเหมาะกับระยะไตของผู้ป่วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราเป็นไตระยะเท่าไหร่นะคะไตระยะ1ระยะ2ระยะ 3A เรายังไม่ต้องคำนวณปริมาณการทานอาหารนะคะสามารถทานได้หลากหลายในปริมาณที่พออิ่มในแต่ละมื้อได้เลยแต่ว่าก็ไม่ต้องถึงขั้นไปทานบุฟเฟ่ปิ้งย่างในปริมาณเยอะๆอันนั้นอาจจะทานเยอะเกินไปไตทำงานหนักได้เช่นกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นไตระยะ 3B ระยะ4ระยะ5ค่ะที่ค่า GFR เนี่ยน้อยกว่า 45% เราต้องคำนวณออกมาแล้วนะคะว่าปริมาณการทานโปรตีนนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเนื้อปลาเนื้อไก่ไข่ขาวข้าวแป้งผักผลไม้นะให้โปรตีนทั้งหมดเราสามารถทานได้ในปริมาณเท่าไหร่นะคะหรือว่ากลุ่มน้ำมันน้ำตาลแป้งปลอดโปรตีนเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังงานเราสามารถทานได้เท่าไหร่นะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้พลังงานที่เพียงพอได้โปรตีนที่เหมาะสมนะคะไตเราจะได้ไม่ทำงานหนักมากเกินไปเพราะถ้าเกิดว่าเราได้พลังงานไม่เหมาะสมนะคะน้ำหนักลดลงมากเกินไปค่าครีเอตินินก็สูง GFR ก็ลดต่ำลงนะคะหรือว่าเราทานโปรตีนเยอะมากเกินไปนะคะไตก็ทำงานหนักค่า BUN ก็จะสูง GFR เราก็จะลดต่ำลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะในผู้ป่วยไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 เราต้องคำนวณปริมาณการทานที่เหมาะสมกับน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของคนไข้นะคะควบคู่กับการเลือกชนิดที่ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อ้อมแนะนำข้อมูลไปแล้วนะคะก็สามารถที่จะไปปฏิบัติตามตรงนั้นได้เลยนะคะก็ทำต่อเนื่องไปนะคะ3เดือน6เดือนนะคะเดี๋ยวค่าก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่ก็ต้องทำต่อเนื่องเนาะเพราะว่าไม่ใช่ทำแค่1วัน2วันหรือว่า1วี2วีแล้วค่าของเสียหรือว่าค่าไตจะดีขึ้นเลยนะคะเราต้องทำอย่างต่อเนื่องค่อยๆทำค่อยๆใจเย็นๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนนะคะก็สามารถที่จะติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลไปดูแลเองนะคะก็แนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวิตมีสุขเล่มนี้เลยค่ะที่อ้อมรวบรวมสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบไว้แบบครบถ้วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่คำนวณดูนะว่าเราจะทานอะไรได้บ้างนะคะหรือว่าเราจะต้องเลือกอะไรนะคะหรือว่าเราจะต้องเลี่ยงอะไรแนะนำไว้หมดเลยนะคะแล้วก็จะมี100เมนูอาหารคาว25เมนูของว่างและอีก15เมนูเครื่องดื่มนะคะที่ผู้ป่วยไตสามารถที่จะทานได้แนะนำไว้ในคู่มือเล่มนี้ด้วยนะคะคู่มือเล่มนี้เป็นขนาด A4 นะคะด้านในก็จะปริ้นสีทุกหน้าเลยนะคะตัวหนังสือตัวใหญ่นะคะเป็นภาพสีทุกหน้าเลยนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็ติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันข้อมูลไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ